ก็สวัสดีครับสวัสดีฮะสวัสดีครับ เพื่อนๆนะฮะทุกคนนะครับมา ที่ติดตามรับชมนะครับ เรื่องเล่าแฟนเพจนะ มาดูแนวทาง เด่นนะครับลาวพัฒนานะครับ นะวันพุธวันพรุ่งนี้นะครับนะครับแต่ก็ยังไม่ได้จับคู่ให้นะครับมาดูในส่วนของเลขเด่นนะ เพื่อนๆนะมาดูในส่วนของเลขเด่นกันนะ เป็นยังไงมายังไงนะครับ สูตรนี้ นะครับเป็นสูตรเก่าต่อจากงวดที่แล้วนะครับนะ ยกตัวอย่างให้ชมสูตรนี้นะครับเป็นสูตร3ตัวนะ มา1ถึง2ตัวด้วยกันนะครับนะ เป็นสูตรไม่ปักหลักนะครับสมาชิกนะครับเป็นสูตรไม่ปักหลักนะครับ ก็ฝากพิจารณาด้วยก็แล้วกันนะฮะ นะครับกับแนวทางของเรานะครับ สำหรับนะครับนะสำหรับมา เดี๋ยวผมเอาไว้ไหนเนี่ย หาเลย ไม่หายอยู่ตรงนี้อ่ะ ใครอยากจะเข้ากลุ่มรับแนวทางฮะเพื่อนๆนะครับก็เข้ากลุ่มฟรีนะ @309pkgoe นะครับไปเป็นเพื่อนกันพูดคุยกัน นะครับกับรับแนวทางนะเพื่อนๆนะแอดไลน์นะครับ309pkgoe ครับแอดไลน์เป็นเพื่อนกันพูดคุยกันนะครับ ก็ฝาก ด้วยก็แล้วกันนะใครอยากจะเข้านะ ที่ขอมาก็ ยังเขียนเข้าไม่หมดเลยฮะสมาชิกเนี่ย ดูในส่วนของงวดนี้กันนะสูตรนี้กันนะฮะ ก่อนที่จะเข้าสูตรก็ไปดู ก็เดินคิวเนี่ย1 2 3 4 5 5งวดก็ประมาณ2อาทิตย์ นะครับ2อาทิตย์นะ มาดูนะฮะอ่ะก็ชี้แจงครับหลังจากที่เอส ปลดแดงนะครับมาหายแดงแล้วก็กลับมาเคลียร์ปกติอ่ะ ทุกอย่างก็ต้องลงแบบข้อมูลระวังด้วย <laughs> อ่ะก็ ใครไม่ชอบก็กดผ่านไปนะครับสมาชิกนะใครไม่ชอบก็กดผ่านไปนะครับนะ ไม่ว่ากันนะครับเป็นเรื่องของความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ มาดูในงวดแรกนะครับนะ ที่คำนวณ5 6 7เนี่ยนะครับพอเราออก7 2 4 1 7นะครับ ในเด่นตรงเนี้ย เราจะใช้เป็นเลขรูดหรือเลขวิ่งก็ได้นะครับสมาชิกนะ เดี๋ยวก็ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะ เป็นงวดแรกนะครับ ต่อมานะครับนะ คำนวณที่0 1 2นะครับสมาชิกนะพอเราออก2 5 4 2ตัวหลัก4 2นะ ก็เป็นเลข2ในหลักร้อยนะครับนะครับในสูตรแบบนี้3ตัวเนี้ยนะครับ เราต้องทำเป็นเลขวิ่งเลขรูดแล้วนะครับนะแล้วก็หาตัวมาจับใส่เอานะครับนะอาจจะเป็นตัวปังๆขึ้นมาฮะ ในส่วนนะงวดต่อมาฮะสมาชิก คำนวณที่2กับ2 3 4ฮะพอเราออก2 2 6 1 2ฮะ เขาที่เลข2นะครับนะ ก็หลักร้อยครับ หลักสิบ หลักหน่วยฮะ งวดนี้เข้า3ตัวเลยฮะ สมาชิก เข้าทั้ง3ตัวเลยนะครับนะ ทีนี้มาดูในงวดที่4นะครับ โอ้งวดที่4ฮะ ผมได้2 3 4ฮะเพราะเราออก5 2 8 9 2ตัวออก9 5ครับเข้าที่เลข2นะครับ นะ เข้าที่เลข2แล้วก็ 4งวดนะครับมา เพื่อนๆอยากรู้ก็ลองคำนวณเอานะครับเดี๋ยวผมจะบอกวิธีทำนะฮะ ทีนี้มาดูในส่วนของ สูตรนี้กันนะครับมาสูตรนี้กัน ยังไม่สูตรนะดูงวดที่จะถึง ยังไม่ถึงงวดผ่านมา <laughs> งวดผ่านมาต่อมาครับคำนวณได้2 3 4นะครับพอออก0 9 9 3 0นะครับ ก็เข้าไปที่เลข3นะในหลัก10ล่างนะครับ นะครับ5งวดนะ ในส่วนงวดที่จะถึงนี้นะครับเพื่อนๆนะก็คือวันพรุ่งนี้นะครับวันที่24 1 6 7นะครับเลขเด่นของเราที่ได้ฮะสมาชิกนะ012นะครับได้012นะ เอ๊ะมาดูในส่วนของวิธีทำนะครับมาเพื่อนๆนะมาดูวิธีทำนะครับ ทำยังไงให้ได้เลขเด่นนะ เอารางวัลที่1ของงวดที่แล้วมาตั้งนะครับก็คือ099นะครับ ถ้าหวยออกบึ้นๆแบบนี้นะ เรา099เอสก็เลยไปใหญ่เลย099นะครับ09930นะครับ แต่หวยมาเบิ้ลนี่หลายสำนักนี่เพี้ยนแน่นอนนะครับ <laughs> หลุดแน่นอนครับถ้า แนวทางที่ออกมาเป็นลักษณะ แบบนั้นนะครับนะ บอกได้เลยนะครับว่า หลายสำนักนี่ สะดุ้งเลยฮะเพื่อนๆนะครับ ก็จะใช้หลัก10บนนะฮะบวกหลักหน่วยบนนะแล้วก็หลัก10ล่าง หลัก10บนนี่จะใช้3ครั้งนะ93เป็น27 94เป็น28ถูกไหม 94สมัยได้28นะ9บวก9เป็น18 9บวก9เป็น18 18 18บวก18เป็น36 36บวก3บวก3ได้9สิ แล้วผมบวกยังไงนี่93ก็เป็น27 27ไปบวก9เป็น26 26ไปบวก3ไปบวก26ไปบวก3ก็ต้องเป็น9ได้9 901อ้าว เริ่มใหม่อีกแล้ว เอ้ย ได้901ครับ ทีนี้ว่าเนี่ยคือ901นะเดี๋ยวมาดูหน้านี้กัน ดังนั้นตัวนี้ไม่ใช่ครับเพื่อนๆนะ ดังนั้นตัวนี้ต้องเป็นเลข9อันนี้เป็นเลข1ครับ ใช่ถูกต้องแล้ว อันนี้ก็เป็นเลข0อันนี้ต้องเป็นเลข1ถึงจะถูกนะครับ901ฮะสมาชิกนะ ติดเด่นใน3ตัวนะครับนะ ใน3ตัวบนล่างครับเป็นเลขเด่นไปนะครับนะ ทีนี้นะครับมาดู ชุดสรุปกันฮะเดี๋ยวผมจะจับแอดจะจับคู่ให้ ก็คงจะมี อยู่ในดัง ต่อไปนี้แต่ทำไม9เราไม่เด่นนะ เนาะ9ของเราทำไมติดมาอีกเนาะ ถ้า9ไม่เด่นนี่จะทำยังไงเนี่ย ผิดคาดเลยฮะสมาชิก901ฮะ901มาดูในชุดสรุปเลขเด่นนะครับสมาชิกครับเลขเด่น นะครับลาวพัฒนาฮะ นะครับใครอยากเข้ากลุ่มฟรีก็ S309 PKGOE นะครับอ่ะ มาดูแนวทางนะครับวิ่งรางนะครับวิ่งราวนะครับ TS จะให้นะครับสมาชิกนะ S ให้วิ่ง3ครับ นะรูด4นะครับเพื่อนๆนะ วิ่ง3รูด4นะครับ มาดูคู่เด่นกันฮะสมาชิกนะครับมี นะครับ03นะครับ04 08นะครับนะ13 14 18นะครับ23 24 28นะครับนะ แอดให้เป็นแนวทางตามนี้เลยครับเพื่อนๆนะ ลาวพัฒนานะครับมาให้เป็นแนวทางนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับใครที่ชอบก็นำไปใช้ฮะ ใครไม่ชอบก็ขัดใจก็มองผ่านๆไปนะครับแอดให้เป็นแนวทาง นะครับกับลาว พัฒนาในวันนี้ครับ9ชุดคู่เด็ด นะครับ ส่วนนะฮะใครที่ เห็นต่างจากผมนะครับเพื่อนๆนะ ใครที่เห็นต่างจากผมนะครับ นะ เอาไปใช้ได้ครับไม่ต้องตามผมที่ผมคำนวณก็ได้ นะครับผมให้ชุดเด่นนะอยู่ที่03นะครับนะ03นะครับ 13 แล้วก็ 04 08 นะครับเพื่อนๆอ่ะ4ชุดด้วยกันนะครับนะ โดยส่วนตัวของผมเองนะจากการวิเคราะห์หากใครคิดว่าเห็นต่างจากนี้ก็นำไปใช้นะครับสำหรับคลิปนี้ฮะเพื่อนๆ ก็โชคดีทุกท่านครับ